โอเคครับ หวังว่าจะดี อินเทอร์เน็ต ผมไม่ได้เปิดอะไรเยอะนะ สักครู่ครับ ถ้างั้นสักครู่ ก็วันนี้ก็ ตามชื่อ สตรีมเลยนะครับนะ Mortal Shell นะครับ ก็ ที่เห็นเป็นเกมที่เหมือน ให้อารมณ์คล้ายๆ Dark Souls ครับ แต่ก็ไม่เหมือนซะทีเดียวนะครับนะ ก็ผมก็ไปหาข้อมูลมาบางส่วนแล้วล่ะ ก็พอรู้คร่าวๆแล้วว่า ตัวเกมเป็นยังไงนะครับนะ ก็ ผมก็คิดสตรีมก็ 10 ชั่วโมงจริงๆนั่นแหละครับ เพราะว่าไม่ได้สตรีมนาน เหตุผลก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ ก็แค่แบบว่าไม่อยากจะสตรีม แค่อยากจะเล่นเงียบๆเฉยๆนั่นแหละครับ เหตุผล ก็ 10 ชั่วโมงนี้อาจจะเงียบๆไปบางส่วนนะครับ ก็ ขออภัย นะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีกำลังใจในการสตรีมสักเท่าไหร่ด้วยครับ ผมแค่ช่วงที่ผมไม่ได้สตรีม ผมแค่อยากแค่นั่งเล่นไปเฉยๆ ไม่ อะไรมากครับ แล้วก็ มัน นั่งเล่นเงียบได้ นะครับ ผมเลย ไม่ได้สตรีม แล้วก็วันนี้ก็มาราธอนครับ มาราธอนแน่นอน มันก็ยังปิงอยู่ ถ้างั้นเดี๋ยวผมต้องปิดโปรแกรม อื่นไปก่อน แล้วก็รีไอOBS ใหม่สักครู่ครับ ผมใช้วิธีการ ปิด OBS ดีกว่า เดี๋ยวก่อน ขออีกแป๊บเดียว ปิดไอโปรแกรมอื่นด้วย นะครับ เดี๋ยวปิด สตรีมชั่วคราว แล้วก็ ปิดเปิด OBS ใหม่อีกรอบนึงนะครับ